สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับทุกครั้งก็ขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆของเราเมื่อวานนี้มาเป็นเพียงเลขเลขวิ่งนะครับทั้งสองรอบเลยเนาะนะครับ ทั้งสองรอบเลยเมื่อวานนี้สายรูดสายเจาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม เมื่อวานนะครับหวยลาวสตาร์ผมให้วิ่งหกรูดสองผลที่ออกศูนย์ ศูนย์ สี่กับหก หก ศูนย์นะครับเนาะเน้นหกหนึ่งออกหกศูนย์นะครับแต้มเดียวอีกแล้วใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกศูนย์นะครับ ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับให้ห้ากับหนึ่งไปผลที่ออกเก้าศูนย์แปดกับห้าเก้า นะครับก็ อืมนะครับให้ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับแต่ก็ออกห้าเก้านะครับพี่ก็ใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ห้าเก้านะครับสรุปแล้วอย่างที่บอก มาแค่เลขวิ่งนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ลาวสตาร์เกือบไม่ได้ลงอีกแล้วนะครับเกือบโดนพี่แอลบ่นอีกแล้วเนาะ <laughs> เกือบโดนพี่แอลนะครับ เอฟ ซี ตัวยงโดนบ่นเอ้ยบ่นซะแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้โดนบ่นนิกิไปเนาะนะครับรอบบ่ายเกือบโดนบ่นลาวสตาร์แล้วเกือบเผลอหลับนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้นี้แบบหลับนะครับละเมอหลับไปนะครับเมื่อกี้นี้เพราะว่าวันนี้ผมเข้ากะดึกเนาะนะครับยังไม่ได้นอนพักพักผ่อนเลยนะครับพี่ก็เดี๋ยวจบคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะนอนพักผ่อน ก็แนวทางที่เหลือก็เอาไว้ตอนช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้เนาะก็จะมี จะมีลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคีแล้วก็ หุ้นดาวโจนส์รวมไปถึงหวยลาวพัฒนาของวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะลงคลิปแรกนะครับตอนเย็นนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมขอฝากบ้านไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่อาจจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคของแอดมินเบาหลองเองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับ ของผมนะครับวันนี้ผมได้นะครับ หวยลาวสตาร์นะครับ ผมให้วิ่งนะครับให้วิ่งไปที่เลขสามนะครับพี่ สายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับ สามศูนย์ สามสี่ สามหก เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหกนะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่สามเก้าสี่นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ vip ผมได้ สายวิ่งให้ไปที่เลขเจ็ด สายรูดให้ไปที่ เลขสามนะครับ สามห้า สามแปด สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับผม อืมไปเขียนเจ็ดแปดสองรอบอีกนะครับ นะครับตาเริ่มเบลออีกแล้วนะครับไปเขียน <laughs> ไปเขียนเจ็ดแปดสองรอบนะครับขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผม อันนี้เจ็ดเก้านะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่เจ็ดสามเก้านะครับผม อันนี้เจ็ดเก้านะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่เลยเนาะเน้นเลยเจ็ดเก้าเลยนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้มา ในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ